ท่านรองวิษณุ
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไร
วันนี้มาดูน้ำหนุน
วันนี้น้ำหนุนสูงสุดแปดโมงห้าสิบเก้า
เก้า
อันนี้อยู่ที่เขตสัมพันธวงศ์นะโอเคแนะนำตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับครับธนาเดชจันแก้วครับผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์พร้อมเต็มที่ครับในจุดที่เป็นจุดพื้นที่จุดอ่อนน้ำท่วมครับ
พร้อมไหม เราอยากให้มาพัฒนาย่านด้วยนะเพราะว่าสัมพันธวงศ์เป็นย่านสำคัญหลายอันเช่นทรงวาดเยาวราชนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
บอกประชาชนหน่อยดิปีนี้ดีไหม
ปีนี้มั่นใจมากว่าน้ำไม่ท่วมเยี่ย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 ม
เยี่ยม โอเค มันจะมีน้ำซึมมาเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้มาจากไหนนะจากกรมเจ้าท่าเหรอ
จากกรมเจ้าท่าปรับปรุงเขื่อนของกรมเจ้าท่าเลย
มีตัวที่ดูดน้ำออกก็คือตัวดักน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูระดับน้ำหน่อยดิตรงไหนได้ เขื่อนมันก็มีซึมนิดหน่อยนะ อันนี้น้ำเจ้าพระยาวันนี้สูงสุดตอนนี้เลยนะก็มีซึมนิดหน่อย ตอนนี้แก้ไขอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วตรงในกรมเจ้าท่านะก็เป็นจุดเชื่อมต่อกันท่านเจ้าศาลเจ้าเขาบอกว่าก็ดีขึ้นแล้ว นี้ระดับน้ำก็สูงแต่ว่า ตรงนี้ก็เป็นตัวปะไอ้บ้านริมน้ำที่เขื่อนก็พังไปนะ ตรงนี้เป็นจุดที่มันมีฟันหลอหนึ่งแล้วก็เตือตอกชีทพายกั้นละ แต่กำลังทำเขื่อนอยู่เสร็จไปไหนนู่นพฤศจิกา
พิษณุ
ฮะ
พิษณุเขียนเมื่อไหร่
เอ่อพฤพฤศจิกาครับ
ก็ระยะยังเหลือประมาณหนึ่งเมตรนะ ครับไม่มีปัญหา สถานการณ์ก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะครับระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็ปล่อยลดลงจากเขื่อนชัยนาทแต่ละแล้วก็จะมีน้ำซึมนิดหน่อยพวกจุดที่ยังทำเขื่อนไม่เสร็จอีกประมาณสิบจุดก็ถ้ามีตรงไหนที่มีปัญหาก็แจ้งเข้ามา โอเค